สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาจะพาเพื่อนๆพี่ๆมารู้จักกับไม้ต้นนี้กันค่ะสำหรับไม้ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ากำเนิดเพชรค่ะ เป็นไม้ที่มีความสวยมากๆค่ะ ด้วยลักษณะที่แตกต่างจากอโกลนีมาต้นอื่นๆนะคะ จุดโดดเด่นของเขาเลยค่ะ เส้นแกนกลางค่ะ ชัดเจนมากค่ะ ทุกคนมองเห็นแล้วสวยมากๆค่ะ และก็ยังมีเม็ดสีที่เกิดขึ้นบนใบนะคะ เป็นสีเหลืองสลับกับเขียวกระจายอยู่ทั่วใบแบบนี้ค่ะ ใบมีลักษณะโคนใบมนนะคะ นี่ค่ะ ความกว้างของใบค่ะ ด้านล่างจะมีความกว้างมากกว่าด้านบนนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ ฟอร์มใบของเขาค่ะจะออกเวียนรอบค่ะ ได้ทรงที่สวยมากๆค่ะสำหรับกำเนิดเพชรต้นนี้นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ ก็ลองมองหามาปลูกมาสะสมนะคะ ไม้สกุลอโกลนีมากำเนิดเพชรค่ะ